ครับวันนี้ก็ทางอสมเนาะ
จ้ะ
อ่าชื่ออะไรเนาะป้าเดี๋ยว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 ชื่ออะไรชื่ออะไร
ใช่จ้ะ
ชื่ออะไรนะป้า
รัชนี
ป้าชื่อรัชนีชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าน้อย
ป้าน้อยทำงานในส่วนไหนของอำเภอครับ
อันนี้มันเป็นของอสมของทางโรงพยาบาล
อ๋อ อ่าวันนี้มาทำอะไรให้ก็ชาวบ้านอีกครับ
เอามาแจกจ้ะอันนี้มาแจกจ้ะมาดูไอ้ที่ว่าโรคโควิดอ่ะ
อันนี้ มาแจก โลกวิทย์อ่ามีมีใบความรู้นะครับมีใบความรู้มาให้ชาวบ้าน
จ้ะเกี่ยวกับโรคโควิด จ้ะแล้วก็ให้สบู่ล้างมือจ้ะ
อันนี้ให้บ้านผมให้บ้านจักจักหลัง
ให้ทุกบ้านค่ะที่ว่าอสมรับผิดชอบค่ะ
สามแผ่น อ๋อรับผิดชอบแล้วก็หนังสือชุดความรู้วิธีใหม่ไกลไกลโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาแจกหนังสือว่าเป็นรูปการ์ตูนอ่านนะครับ
ค่ะ เกี่ยวกับโควิดนี่แหละจ้ะ
เอ่อไปอ่านให้เด็กน้อยฟังเด็กน้อยสนใจครับเรา
ให้ไปอ่านจ้ะแจกทุกบ้านจ้ะทุกหลังคา
มีมีอะไรได้นี่ครับ
อันนี้สบู่ค่ะล้างมือ
สบู่ล้างมือ
ค่ะ
อ๋อล้างเจลของเดตโต
ค่ะ
อ๋อไอของสาธารณสุขอำเภอไหมหรือของ
ไม่ของโรงพยาบาลนี่แหละจ้ะ
โรงพยาบาลโนนสูงอ่าวันนี้ก็ให้ความรู้นะครับ
จ้ะ จ้ะ
ให้ทุกครัวเรือนไม่เทศบาลเอง
ทุก ครัวเรือนค่ะ
หรือให้ในเฉพาะโนนสูงหมดเลยหรือเฉพาะบางกลุ่ม
ไม่อสมตรงไหนเขาก็แจกหมดค่ะ
ทุกที่อสม
ค่ะทุกที่อสม
ทั้งประเทศไทยไหมหรือเฉพาะอำเภอเอง
คงประเทศไทยแหละ <laughs> เพราะว่าก็อันนี้ก็ยังไม่รู้เนาะเพราะว่า
คงจะประเทศไทยนะอันนี้บอก อ๋อ
ตำบลใหม่ตำบลไหนเขาก็แจกหมดเนี่ยเขาก็แจกค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นหน่วยงานของ
ของอะไรไม่รู้
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขอ๋อ อ๋อแทนก็ผมเป็นกระทรวงสาธารณสุขครับแจก
สาธารณสุขนี่แหละจ้ะ จ้ะ
ให้สบู่ได้ต่อล้างไม้ล้างมือป้องกันเชื้อโรคครับแล้วก็มีใบความรู้
จ้ะแล้วก็ให้ ความรู้จ้ะเป็น
อ่านเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับแต่อ่านให้ลูกให้หลานดู
จ้ะ
โอ้ดีใช่ไหมครับวันนี้ก็ขอบคุณป้าน้อย
จ้ะ
ครับป้าชื่อชื่อชื่ออะไร
รัชนีค่ะ
รัชนีนามสกุลอะไร
ทรัพย์โชคคูณ
ครับจบปูนครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า